7 คำสั่งแปลกๆของผู้นำเกาหลีเหนือ 1. สั่งห้ามขายหรือกินฮอทดอก คิมจองอึนประกาศว่าฮอทดอกเป็นอาหารของตะวันตก ถือเป็นการทรยศชาติ ถ้าใครขายหรือกิน จะโดนจับเข้าค่ายแรงงานทันที 2. สั่งทำลายเทปเพลงซีดีและสื่อบันเทิงต่างชาติ ห้ามฟังเพลงหรือดูหนังที่ไม่ได้รับอนุญาตถ้าโดนจับได้มีโทษหนักถึงขั้นประหารชีวิต 3. ห้ามตัดผมตามสไตล์ต่างชาติ ผู้ชายต้องตัดผมสั้นตามแบบรัฐกำหนดผู้หญิงห้ามทำสีหรือทำทรงแฟชั่น ฝ่าฝืน จะโดนปรับหรือถูกตัดผมกลางสาธารณะ 4. ควบคุมการใช้อินเทอร์เน็ตทั้งหมด ประชาชนทั่วไปไม่มีสิทธิ์ใช้อินเทอร์เน็ตต่างประเทศทุกอย่าง ต้องผ่านระบบของรัฐ และสามารถถูกตัดหรือสอดส่องได้ตลอดเวลา 5. ห้ามหัวเราะหรือดื่มเหล้าในช่วงไว้อาลัย ในวันครบรอบการเสียชีวิตของคิมจองอิลห้ามหัวเราะดื่มเหล้าเต้น หรือทำกิจกรรมสนุกสนานถ้าฝ่าฝืน จะโดนจับกุมทันที 6. ห้ามใส่กางเกงยีน ถือว่ากางเกงยีนเป็นสัญลักษณ์ทุนนิยมถ้าใส่จะโดนจับหรือส่งไปค่ายแรงงาน 7. ห้ามหย่า การหย่าถือว่าขัดต่อแนวคิดสังคมนิยมคู่ที่ขอหย่าอาจถูกจับถูกลงโทษหรือส่งไปค่ายแรงงานทั้งคู่